สวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้พ่อเนสกับ
น้องดิฟฟี่
ก็มีมายากลมาเล่นให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พ่อเนสก็จะมีมายากลเสกหนังยางนะเสกหนังยางจาก2เส้นครับทุกคน2เส้นให้เป็นเหลือเป็นเส้นเดียวครับ2เส้นนะนี่นะ2เส้นทุกคน มี2เส้นครับ2เส้นจะเสกให้มันเหลือเส้นเดียวครับทุกคน นะ2เส้นนะครับทุกคน
สองเส้น
โอมลึกกุยลึกกุยนะ โอมลึกกุยลึกกุยลึกกุย เป็นไงมั่งครับสำหรับมายากลนี้
มีใครอยากได้ไปเล่นกับพี่ปานากับลูกกับหลานมั้งครับ
มีใครอยากได้ไปเล่นกับพี่ปานาใช่ไหม
ใช่
<laughs> มีใครอยากได้ไปเล่นมั่งครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยไหม เดี๋ยวพ่อเนสกับน้องดิฟฟี่มาเฉลยกันเลยแล้วกันเนาะเผื่อมีใครอยากได้ไปเล่นนะครับทุกคนพ่อเนสก็จะมีหนังยางที่จริงแล้วหนังยางมีอยู่
หนึ่งเส้น
หนึ่งเส้นครับ หนึ่งเส้นก็จะมาประมาณนี้เรามาทำให้เป็นเหมือนสองเส้นครับทุกคน มาฝั่งนี้ก็ได้หมุนชึบ นะครับมันก็จะเป็นแบบเหมือนมีหนังยางสองเส้นนะใหม่นะ อย่างนี้นะครับทุกคนหนังยางก็เหมือนมีอยู่สองเส้น แต่พอเสร็จนะครับทุกคนก็หมุนลงกลับมาอย่างนี้เลย เอาลงมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนมันขัดกันอยู่ใช่ไหมครับเหมือนขัดกันอยู่สองเส้น พอเสร็จแล้วเราปล่อยได้เลยครับตัวเนี้ยเราก็มาทำท่าหมุนนิดนึงนะแต่ที่จริงแล้วเราปล่อยได้เลยมันก็เป็นเส้นเดียวปุ๊บอย่างเงี้ย เป็นไงบ้างครับสำหรับมายากลนี้ถ้าใครชอบ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดิฟฟี่ทุกๆคลิปด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย